หลังจากที่เราได้ติดตั้งในส่วนของ Exercise เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มใช้งานนะครับ โปรแกรม ให้เราดับเบิลคลิกที่ไอคอนโปรแกรม SOLIDWORKS Electrical นะครับ เวอร์ชันที่ผมใช้จะเป็นเวอร์ชัน สองพันสิบห้า เมื่อเปิดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Project Manager ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราสามารถปิดแล้วก็เปิดใหม่ได้ที่นี่นะครับ ตรง Project Manager ที่นี่นะครับ ส่วนตรงนี้คือโปรเจกต์ที่ผมเปิดไว้แล้วนะครับ ลำดับล่าสุดคือที่ number หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ เอาละนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มสร้างโปรเจกต์นะครับ วิธีการนะครับให้เราเลือกที่ New นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือก Standard ในการทำงานนะครับ ในส่วนของ Standard ตรงนี้ก็จะ cover ในเรื่องของทั้งเรื่องของ Unit Style การเขียนนะครับ แล้วก็ Symbol ต่างๆ ซึ่งจะ under ตามแต่ละมาตรฐานนั้นๆนะครับ อาทิเช่น ตรงนี้เราเลือก ไอ อี ซี นะครับ แล้วกดโอเค ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการเรียกใช้ภาษาใน Title Box นะครับ ซึ่งในส่วน Title Box เนี่ยโปรแกรมให้ auto นะครับ แล้วก็มีภาษาให้ auto ขออภัยในส่วนของข้อความนะครับ ก็จะมี auto เหมือนกัน สิ่งที่เราต้องเลือกคือ เราต้องเลือกภาษาในการใช้งานนะครับ นี่ฮะ ไต้หวันไทยตัวนี้ยังไม่ถูกเปิดนะครับ เอาล่ะ ทีนี้เลือกเป็น English นะครับ แล้วกดโอเค ที่ตรงนี้นะครับ ก็ตรง name นี้จะเป็นชื่อโปรเจกต์นะครับ ให้พิมพ์คำว่า SOLIDWORKS Electrical Schematic นะครับ นะครับ เอาล่ะ นอกนั้นทิ้งไว้ตามนี้นะครับ นี่คือชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ จากนั้นกดโอเค